สวัสดีค่ะ ตอนนี้เกดอยู่ที่เสียมเรียบค่ะ กัมพูชาค่ะ เกดมาเสียมเรียบครั้งนี้ค่ะ เกดพักที่นี่ค่ะ โรงแรม Chayy long Angkor Boutique Hotel ค่ะ โรงแรมนี้อยู่ใกล้ๆผับตรีทค่ะ เดินไปแป๊บเดียวก็ถึงสะดวกมากเลยค่ะ เกดก็พักห้องนี้ค่ะ ที่ชั้นหนึ่งเลยค่ะ คือตื่นเช้าเปิดประตูออกมาก็เจอสระว่ายน้ำเลยนะ เกดอะจองห้องผ่านแอปอะค่ะ ห้องนี้ราคา 1,200 บาท ห้องนี้คือ Deluxe King Size ค่ะ
3 วันชุมได้อาทิตย์หนึ่ง ราคา3 วัน ราคาวันหนึ่งคือชุมได้2 วันเอาโปรโมชั่นให้
อ๋อ นี่คือเปิดไฟ
ของพี่ที่ได้2 วันเต็ม
ก็ จะมีเสื้อคลุม อุ๊ย มันติดกระเป๋าเปิดไม่ได้ค่ะแล้วก็มีรองเท้าแตะให้ด้วยค่ะ
ราคาซ้ำเทียบหนึ่งแล้วที่ได้ 2 วัน
เมื่อวานเนี้ยค่ะ ตอนที่เกดเช็คอิน เจ้าของโรงแรมเขาบอกว่า ถ้าเกดอยากจะถ่ายห้องอื่นๆ หรือจะถ่ายที่ตรงไหนในโรงแรมอ่ะ เดี๋ยวเขาจะ อำนวยความสะดวกให้ แล้วตอนนี้เขากำลังจะขึ้นไปเปิดน้ำตกให้เกดดูอะค่ะ จะมีน้ำตกตกลงมาน่ะ ตื่นเต้นน่ะ นั่งรอ ในวันที่โรงแรมเขาเปิดเต็มรูปแบบแล้วอะค่ะ เขาก็จะเปิดสระว่ายน้ำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ ข้างบนอะก็มีน้ำตกตกลงมา โอ้ยสวยจังเลย แล้วเวลาเราว่ายน้ำอะเราก็ไปนอนอยู่ที่เตียงตรงนั้นนะคะ มันก็จะมีความสุขมากเลยอะ อันนี้คือห้องเตียงคู่ค่ะ อยู่ที่ชั้น3โอ้ยห้องดีมากเลยค่ะ รูปแบบห้องก็คล้ายๆกันนะคะ กับข้างล่าง ห้องเขาก็ใหญ่มากเลยนะคะ มีของใช้ทุกอย่างครบอะค่ะ ห้องน้ำค่ะ เจ้าของโรงแรมใจดีมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้ มีระเบียงออกไป เห็นสระว่ายน้ำข้างล่างค่ะ แล้วก็เขากำลังให้แม่บ้านอะปูเบาะ คือเพื่อที่จะให้เกดถ่ายอะค่ะ เกดรู้สึกเกรงใจเขามากเลยค่ะ เป็นโรงแรมที่สวยมากเลยค่ะ ราคาก็ไม่แพง ออกไปจากโรงแรมถึงผับตรีทค่ะ ของกินคือเยอะแยะที่เที่ยวอยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง ห้องต่อไปที่เขาพาเราไปดูอะค่ะ โอ้ ห้องใหญ่มากค่ะ เป็นเตียง king size กับ double bed อะค่ะ เดี๋ยวเกดอะจะใส่ราคาห้องไว้ในคลิปนะคะ ตรงนี้ก็มีประตู มีระเบียงค่ะ เปิดได้ไหมคะ อ๋อ เปิดได้ โอ้ยมีโซฟา เหมือนกันมองลงไปเห็น สระว่ายน้ำ มันดีมากเลยค่ะ ห้องสวยมาก เจ้าของโรงแรมใจดีมาก ทำเลดีมาก ราคาไม่แพงค่ะ อันนี้เป็นห้องเตียงเดียวเหมือนของเกดข้างล่าง ทุกห้องมีระเบียง มีระเบียงให้นั่ง ที่ระเบียงก็ มองออกไปก็คือมองเห็นสระว่ายน้ำ เหมือนกัน ที่นี่มีลิฟต์ด้วยค่ะ ที่นี่มีทั้งหมด5ชั้น แล้วก็มีลิฟต์ด้วยนะ สะดวกมากเลยค่ะ ข้างหน้าคือถนนค่ะ ออกไปจากถนนเนี้ย เลี้ยวซ้ายก็ถึงผับตรีทค่ะ เขากำลังทำทางอยู่ รู้สึกว่าห้องนี้จะเป็นห้องสุดท้ายแล้วค่ะ ว้าย แค่มองข้างนอกก็สวยมากแล้วอะ คงจะเป็นห้อง VIP อ๋อ ห้องนี้สวยอะค่ะ
Connecting room.
อ๋อ อันนี้คือ connecting room
เดี๋ยว
อันนี้ connecting room.
โอ้ยมันสวยมากเลย
ចូលទៅចេញហ្នឹង
เป็น connecting room ที่ใหญ่มากค่ะ ห้องเนี้ยมีห้องนั่งเล่นด้วยนะ เดี๋ยวเกดพาไปดู อ๋อ ไม่ใช่ห้องนั่งเล่นค่ะ เป็นห้องครอบครัว
ព័ត៌មានណា
อ๋อ เขาปิดไฟ เกดไปห้องโน้นเขาก็เลยปิดไฟห้องนี้ ถ้าใครได้มาเที่ยวเสียมเรียบนะคะ เกดขอแนะนำเลยค่ะ Chayy long Boutique Hotel เสียมเรียบค่ะ ใกล้ผับตีดนิดเดียวเดินออกไปเลี้ยวซ้ายถึงผับตีดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้เกดคงต้องขอจบแค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ